สวัสดีครับกับพบกับฟุกในรายการ ซี ซี ยู ทุกวันพฤหัสนะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกาและตอนนี้ครับฟุกอยู่ที่นี่เลย ซอยเก้าชับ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  SHOP เองนะครับ ซึ่งเป็นร้านของสมาชิกของเรานั่นเองนะครับ แต่ว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรนะเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าครับ เอ๊ะ นี่มันตู้อะไรนะ อ๋อ ตู้เติมเงินนั่นเองครับ ก่อนจะเข้าร้านครับ ฟุกว่าเราแวะเติมเงินกันก่อนเลยดีกว่าครับ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ถึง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 โอ้ เงินเข้าละ เข้าไปดีกว่า เสียเวลา ครับแล้วตอนนี้ครับฟุกก็อยู่กับท่านสมาชิกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพูดคุยกับเขากันเลยดีกว่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวก่อนเลยดีกว่า
อาพี่แจงค่ะ เป็นเจ้าของร้านซอยเก้า
โอ้
SHOP ค่ะ
โอ้โห สวยมากๆเลยนะครับพี่จานเจ้าของร้านซอยเก้า SHOP ครับ
ค่ะ
พี่จานยังทำธุรกิจกับร้านนี้มานานหรือยังครับ
อ๋อ พี่ทำธุรกิจจุนนี้มาประมาณห้าปีแล้วค่ะ
ห้าปีแล้วนะครับ
ค่ะ
ในร้านขายบ้างครับ
โอ้เยอะแยะเลยไปดูกันไหมคะว่ามีอะไร เชิญเลยค่ะ
เพราะว่า
อันนี้ก็เป็นขนมของเด็กๆอะนะคะ จะอยู่โซนนี้ค่ะ
โอ้
แล้วก็จะมีพวกน้ำมันน้ำปลา น้ำตาลก็อยู่ฝั่งขวาของร้านนะคะ แล้วก็จะมีเหล้าเครื่องดื่มอยู่ทางนี้ค่ะ เราไปดูกันไหมคะ
อ่า
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น
ในโซนของ
ขนม ค่ะ
เครื่องใช้อะไรอย่างนี้นะครับก็จะเป็นทั้งถ่านโอ้ยังมีทั้งในเรื่องของยาด้วย
ค่ะแล้วก็มี แอลกอ ใช่ ค่ะ แล้วก็มีเครื่องดื่มขนมจุกจิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ครับนี่ครับตอนเด็กๆใครๆก็ชอบกินเนี่ยพี่
จูจูบเด็กๆที่เคยทาน ค่ะตอนนี้ก็ยังขายดีอยู่
โอ้โหยังขายดีอยู่แต่กินมากไม่ดีนะครับเพราะอะไรครับผุ
ค่ะ
เดี๋ยวฟันเราจะผุนะครับ
อืม
ไปครับไปต่อครับฝั่งไหนเอ่ย
ค่ะ แล้วก็จะมีขนมแพ็คก็อยู่ฝั่งนู้นเป็นเครื่องดื่มพวกแพ็คแพ็คมีกาแฟเบอร์ดี้เป็นแพ็คแล้วก็
อ๋อ
นมแพ็คอะค่ะ
เข้ามาในมุมนี้นะครับ
นี่คือข้าวสาร
อืมนี่นะครับข้าวสาร
ค่ะ อันเล็กๆ
พัน
ใช่ ยี่ห้อนี้ก็คือนี่เป็นข้าวหอมมะลิเหมาะสำหรับใส่บาตรก็ได้ใหม่ๆนะคะ
ถือว่าเรามีทั้งไซส์เล็กและไซส์ใหญ่ด้วยใช่ไหมครับก็คือรัก
ใช่ ใช่ค่ะเผื่อลูกค้าซื้อใส่บาตรใส่สังฆทานอะไรอย่างนี้ก็จะสะดวกไม่หนักมากสำหรับถวายพระ
ครับอ่ามาด้านหลังทั้งมีข้าวสารแล้วยังมีของอาหารน้องหมาด้วยโห
ของน้องหมาเล็กๆน่ารักเป็น snack อะค่ะเราไม่ได้ขายอาหารหมาแต่เราขายพวกขนมหมาคืออาหารของเล่นของเขาอะค่ะไว้แทะฟันอะไรเงี้ย
เราไม่ได้มีแค่ของคนเท่านั้นเรายังมีของหมาด้วยนะครับ
ใช่ เพราะเจ้าของรักสุนัขมากก็เลยต้องติดไว้นิดนึงอันนี้ก็เป็นพวกกาแฟกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะอยู่โซนนี้
นี่ก็จะเป็นของของกินเล็กๆน้อยๆที่แบบพอจะหาได้เป็นเครื่องแห้งนะครับ
ใช่ เครื่องกระป๋อง ใช่แค่ฉุกเฉินสำหรับลูกค้า
ใครที่ชอบนะครับก็จะมีทั้ง
ปลากระป๋องหอย
ปลากระป๋อง อืม
ลาย
นี่ครับหอยลายหอยลายนี่ก็จะกินง่ายมากเลยนะครับคือเปิดแล้วก็ทานได้เลย
แค่เปิดแล้วก็ทานได้ตอนที่ฝนตกหนักๆอย่างเงี้ยลูกค้าจะขายดีมาก
เพราะว่าออกไปไหนไม่ได้นะครับเราก็จะแบบมีตุนเก็บไว้ที่ห้องนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะ โอ้โห
ไม่มีแล้วก็มีตรงฝั่งนู้นก็มีไอติมอย่างเงี้ยค่ะ
ถือ อืมก็ยังมีไอติมตอนนี้ในช่วงนี้ก็ร้อนด้วยนะครับก็จะช่วยในการดับร้อนได้ด้วยนะครับมาที่ร้านนี้
ใช่ค่ะ ใช่สินค้าที่ขายอยู่ตอนนี้คือจะเป็นแมกนัม
โอ้แมกนัม
ที่ดูโฆษณากันอยู่ทุกวันนี้ค่ะ
เอาเป็นว่านะครับที่เนี่ยครับมาได้ครบทุกอย่างเลยทีเดียวเลยนะครับพี่แจนร้านนี้ตั้งอยู่บริเวณไหนของจังหวัดชลบุรีครับ
อ๋อตำบลบ้านสวนนะคะซอยเก้า
โอ้โหอยู่หัวมุมเลยมีร้านเดียวหรือเปล่าครับ
ค่ะ มีร้านเดียวสาขาเดียวค่ะ
มีสาขาเดียวนะครับโอ้อยากจะให้เชิญชวนครับใครที่ผ่านไปผ่านมาครับ
ทำคนเดียว อ๋อ ค่ะเชิญมาแวะซื้ออุดหนุนกันได้นะคะไม่ว่าจะเติมเงินซื้อซิมซื้อของกินของใช้อะค่ะก็เชิญได้นะคะไม่มาก็แวะมาทักทายกันก็ได้ค่ะ
โอ้ โหเจ้าของร้านเป็นกันเองขนาดนี้อย่าช้านะครับรีบเข้ามาพูดคุยกับพี่เขาดีกว่าอยากได้อะไรถามพี่เขาครับพี่เขาจัดให้ทุกอย่างเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับเราก็พูดคุยธุรกิจของพี่แจนไปมากพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็เดินดูตามบรรยากาศภายในร้านด้วยนะครับเดี๋ยวตอนนี้เรามาถามถึงการเป็นสมาชิกครอบครัว ซี ที วี ของเรากันบ้างเลยดีกว่าพี่แจนติด ซี ที วี มานานหรือยังครับ
อ๋อมาตั้งแต่เปิดร้านแล้วค่ะ
อือหือ
คือติดนานมาก
นานมากๆพี่แจนนี่ชอบดูรายการไหนเป็นพิเศษไหมครับ
อ๋อชอบดูละครย้อนหลังอะค่ะเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลาตอนกลางคืนก็จะดูตอนช่วงเช้าเอาอะค่ะ
อืม เพราะว่าเวลาทุ่มเทอยู่กับร้านหมดโอ้โหน่าเสียดายนะครับอย่างเงี้ย
ใช่ <laughs> คือละครกลางคืนเราจะไม่มีเวลาค่ะเราก็จะมาดูตอนช่วงกลางวันที่เราขายของไปดูไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเวลานะ
ครับตอนนี้ ซี ที วี ของเราขยับขยายจาก หกสิบ ช่องเพิ่มมาเป็น เก้าสิบ ช่องแล้วคิดว่าจุใจไหมครับ
โหจุใจค่ะดูกันแทบไม่ทันเลยนะคะ
<laughs> ดูกันแทบไม่ทันเลยดูนะครับ
<laughs>
การบริการของเราเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อดีมากค่ะไม่ว่าจะเป็นคนเก็บเงินหรือการว่าแบบสัญญาณไม่ดีเราโทรไปเขาก็จะบริการให้ทันทีอะค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับทีมช่างแล้ววันนี้ครับฟุกก็มีของที่ระลึกจะมอบให้พี่แจนด้วยนะครับ
ค่ะ
นี่เลยเอานาฬิกาของเราไปเลยครับ และหากสมาชิกท่านใดนะคะเป็นสมาชิกครอบครัว ซี ที วี ของเรานะครับเตรียมเปิดประตูต้อนรับฟุกไว้ได้เลยฟุกจะไปเยี่ยมเยียนและพูดคุยถึงที่บ้านเลยแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่แจมมากๆเลยนะครับที่มาร่วมพูดคุยวันนี้รายการของเราก็หมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่กับรายการ ซี ซี ยู ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ